สำหรับคุณครูก็กำลังเข้าสู่ค่ายวิชาการนะครับ มีคนเข้าได้เข้าไม่ได้ แล้วแต่ไซส์นะครับ คุณครูจันลาเนี่ย
ต้องแตะ
ตัวรีบเข้าจนได้ นะช่วงบน อ๋อ
ป้า ป้าป้า แค่นี้อันสั้นนี่มันไม่ใช่ ป้ากับ กินแล้วบอก
ใส่ปลาแดกตวงจะมาหุงใส่ปลาแดกตวงมันแซ่บหายห่วงแซ่บเด้อแซ่บเด้ออ้าวจึ๊ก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 
เลย
ดีใจจุงเบย